ไหน เห็นไหม ผมก็ไปถามว่าทำไมอ๋อ ไอโฟน หก เอส หาย
ประเด็นนี้ไม่ต้องพูดก็ได้นี่เลย
ซึ้งมันซึ้งทำไมออกมาซึ้งขนาดนี้จริงแล้วเรื่องราวนี้มันมีต้องการจะสื่อเลยสำหรับเพลงนี้สองมือเปล่า
ครับ
มันก็เป็นดราม่านะ
ครับ
มันก็เหมือนกับว่าคนเรามีสองมือนะครับเท่าๆกันนะอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ในทางทิศไหนถ้าเราเอาไปใช้ตามความฝันของเราทำในสิ่งที่เรา
เออ
ใช่
อยากทำในในทางที่ดีมันก็จะมันจะเกิดสิ่งดีกับตัวเราแต่ถ้าเราไปเลือกทำในในสิ่งที่ผิดสิ่งนั้นมันก็จะส่งผลกับชีวิตของคุณเองเหมือนกัน
ใช่ โอ้โห
นะครับผม
จำนวนฝันยิ่งสูงยิ่งสวยงามจริงๆครับ
โอ้โห เอ๊ะอันนี้ช่วยกันไทยอินด้วยเลยฮะ
เริ่ม
ทายทายกันนิดนึงนะฮะ
อ๋อเหรอฮะ
เริ่มครับ
คือจริงๆอยากจะบอกว่าการไปถ่ายทำของเราที่ญี่ปุ่นนะครับคือเราอยากจะบอกเลยว่าเรียลิตี้ก็คือความจริงเนาะเพราะชีวิตของเรานะครับมันไม่เหมือนการไปทำงานครับมันเป็นการใช้ชีวิตของผมกับแดนที่ญี่ปุ่นจริงๆครับ เราก็จะมีทีมงานติดตามของเราแล้วเราก็มีกล้อง GoPro ของเราถือกันไปเอง
เออ
ถ่ายทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยครับตามเรื่องตำราของเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเห็นนะครับในนี้นะครับมันจะมีภาพที่ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง
อืม
เพราะว่าหลายๆภาพที่เราเลือกมาใช้เป็นภาพที่มันเกิดจากอารมณ์และความรู้สึกของเราจริงๆอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นติดตามรถบ้างตามห้องนอนบ้างอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเรียลิตี้
อืม โอ้โหไม่ตั้งแต่ได้ข่าวว่าที่ภาพสวยๆออกมาแบบ
ครับ
เป็น whole shot มาเงี้ยฮะ
ครับเพลินว่าผมผมได้ได้ได้อาชีพใหม่ของแดนแล้วนะครับเพราะว่าแดนจะเป็นอาชีพขับโดรนนะฮะ
อย่าบอก ครับผม รู้จักไหมฮะ
โดรนโดรนที่แบบภาพที่มัน
ที่ถ่าย whole shot นี่
ลอยลอย ฟื ดอ่า
ขับเองถ่ายเองด้วยนะฮะโอ้โห
ทำเองเลยนี่
อันนี้คือจริงฮะไปฝึกมาที่ไหนฮะ
ฝึกที่ไหนครับ
ที่นั่นเหรอครับ
ครับและเชื่อไหมครับคุณการฝึกของคุณแดนนะครับให้ผมเป็นตัวล่อครับผมซึ่งก็มีหลายช็อตที่ผมต้องเสี่ยงชีวิตนะฮะโชคดีทำประกันไปนะฮะ
ยังไงฮะ
ครับผมยังดีที่หูพี่ยังอยู่นะฮะ
ยังอยู่ดีนะฮะ
ช่วงไล่หลายทีเหมือนกัน
พักพักสรุปว่าคุณคุณแทนขับขี่ปลอดภัยไหมฮะคนไปกี่ตัว
ก็ก็ผมก็มีตรงนี้ได้ถือว่าปลอดภัยนะอ่าไม่เจ็บป่วยอะไรครับก็ถือว่าปลอดภัยแล้วก็ภาพทั้งหมดที่เห็นนะครับพวกเราก็ถ่ายกันเองจริงๆนะครับ
ครับ
ว่าจะเป็นภาพจาก GoPro บ้างภาพจากโดรนบ้างเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเห็นนะครับมันมาจากความรู้สึกของเราแล้วก็มุมมองของภาพเราแล้วก็ทีมงานด้วยเหมือนกัน
ครับสามสิบวันที่เราไปนะครับมีอะไรที่มันสนุกสนานมากกว่าที่คุณเห็นใน teaser หรือว่าตัวอย่างเต็มๆของเราแน่นอนนะครับผมก็อยากจะให้ไปดูกันนะครับ
หนังหนังชื่ออะไรครับพี่เป๊กครับ
คิวชูพรุ่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป๊กเป๊ก
ให้เป๊ก
เป๊กเราเราให้นายอ่านนายไปอ่านเลยก็ได้
ให้นาย อ่านนิดนึงได้ไหมอ่านนิดนึงอ่านนิดนึง
หนึ่งสองสาม
อ้าว
คิวชูและพรุ่งนี้เราคงจะรู้กัน
ครับผม
ใครๆก็รู้อยู่แล้ว
สำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีเอ่อ organizer มาในงาน
ครับ
ก็เนี่ยดูไว้ เห็นไหมเราขายงานให้นายด้วย
รักกันช่วยกันรักกันใช่ไหม
ขาย รักรัก
ครับผม
โอ้เอ้าผมว่าจะรอแล้วเพลงต่อไปดีกว่าไหมได้ข่าวว่าพี่เอจะเชิญเอง
พี่แดนรักมาก เอาละ อ่าอันนี้นะครับ
เพราะว่า
いろんなこと覚えてきた。いつものこの部屋の隅でいろんなこと思い出した。窓越し春の香り、だんだん胸が騒ぐわ。だんだん寂しくもなって、ちょいちょい空を見ちゃうわ。だってさ全てのルーちょっと
あとちょっと
ぐるぐる変わらない時間を
<laughs>
いろんなこと話してきた。なんて覚えていつも
<laughs>
一緒にられる時間をやってないのにな。
มีความสุขมากๆ แน่ๆนะครับที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ ใครที่ชอบญี่ปุ่น อยากไปเที่ยวญี่ปุ่นแน่นอนนะครับ คุณจะได้รับสิ่งนั้นความสวยงามของญี่ปุ่นเอ่อวิถีชีวิตวัฒนธรรมอยู่เต็มไปหมดแน่ๆ
ครับ
นะครับผมแล้วก็เอ่อไม่รู้พูดอะไรแล้วพี่
ว้า
เอาเป็นว่ามันมันดีอะไม่รู้จะพูดยังไงอะครับไม่รู้จะพูดยังไง
เออใช่ใช่ใช่ก็ก็อยากอยากจะบอกว่าทุกอย่างที่เราทำนะครับ ไม่ใช่เป็นแค่มาทำงานเนาะมันคือชีวิตช่วงหนึ่งนะครับที่ผมได้ที่เราสองคนได้มาเจอกัน แล้วก็ได้มาทำสิ่งนี้ด้วยกันนะครับไม่ใช่แค่การเอาบทเพลงไปมอบให้คนญี่ปุ่น เราก็เป็นตัวแทนของคนไทยนะครับที่ทำให้ญี่ปุ่นรักประเทศไทยมากขึ้นนะครับแล้วก็คนไทยนะครับก็จะรู้จักคนคนไทยก็จะได้เห็นประเทศญี่ปุ่นมากขึ้นผ่านเราสองคนที่เดียวกันนะครับซึ่งจริงๆเราก็ขายซีดีที่ญี่ปุ่นไปจำนวนหนึ่งแล้วก็รายได้ทั้งหมดนะครับเราก็มีโครงการขึ้นมาชื่อว่า SanQ Band Music for School ครับคือดนตรีเพื่อน้องเราคิดว่าซีดีที่เราขายได้นะครับแล้วก็วันนี้เรามีมาขายด้วยไม่รู้ใครซื้อไปหรือยังเนาะเงินทั้งหมดที่เราได้มานะครับจะมอบให้กับกองทุนนี้นะครับเพื่อจะซื้อเครื่องดนตรีให้กับน้องๆนะครับตามโรงเรียนต่างจังหวัดที่อุปกรณ์ดนตรีขาดแคลนแล้วก็อุปกรณ์ดนตรีชำรุดด้วยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยมีฝันแล้วก็ได้ทำฝันให้เป็นจริงทุกๆคนด้วยครับ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วย
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
อาริกาโตโกไซมัสนะครับก็ เราอยากจะขอบคุณโดยเพลงเพลงนี้ดีกว่า
ครับผม
นะครับเพราะเราอยากจะร้องเพลงเพลงนี้
โชว์สุดท้ายใช่ไหมครับพี่เอ
ครับผมเพลงนี้เพลงนี้จะไปร้องเพลงอะไรใครรู้บ้าง
โอ้โห
โอ้โห จำเนื้อได้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราไปร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับ
เอฟซีจริงๆ
Flighto นะครับก็มี TEMPURA KIDZ ด้วยนะคุณมาร์ค อุไตมาโช
ผมร้องด้วยเหรอฮะ
คุณคุณคุณเป๊กร้องด้วยไหมฮะ
ได้ฮะ ขอทำมาเล่นอะไรไข่มาเขย่าหน่อยได้ไหม
คุณเอาไข่มามาหรือไม่ได้มาเหรอ
เอาคุณแดงครับผม ให้เกียรติผมเกินไปแล้วฮะอ่ะปรบมือนะฮะเสียงดังๆให้กับเพลงไฟโตครับผม
ไฟโตนะครับ One two three.
เยี่ยมมาก ผมให้ลงจังหวะนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
บางทีฉันก็คิด ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่เลย บางทีก็สงสัย สิ่งที่ฉันกำลังทำใช่หรือแต่ยังไงที่พยายามอยู่เรื่องนั้น ฉันจะไม่มีวันสูญเปล่า อยู่เสมอไกลๆก็จะเอื้อมขึ้นไปเอาหากยอมแพ้ครั้งนี้คงเศร้า และคงเจ็บใจไม่น้อย บอกสิว่าไหว ยังสู้ใช่ไหม ขอแค่ใจอย่ายอมและอย่าถอยแสงอาทิตย์ส่องเชียร์เราบอกให้สู้หน่อย อย่าปล่อยให้มันหลุดลอยเสียเวลา บอกสิว่าไหว ยังสู้ใช่ไหม ฝันให้ไกลก็ต้องไปให้สุดฟ้าแม้จะต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตา เราอยู่ข้างหน้า ใจเราจะกล้าความมาหรือเปล่า 今だけさ明日震えているのは走り出す。魔法振り返らないよ。けどここまでの道のり無駄にはしないさ。転んでもまた立ち上がるよ。いつの日か栄光手にするまで。ภาษาไทย บอกสิว่าไหว ยังสู้ใช่ไหมให้ร้องหน่อยขอแค่ใจอย่ายอมและอย่าถอยแสงอาทิตย์ส่องเชียร์เราบอกให้สู้หน่อย อย่าปล่อยให้มันหลุดลอยเสียเวลา บอกสิว่าไหว ยังสู้ใช่ไหม ฝันให้ไกลก็ต้องไปให้สุดฟ้าแม้จะต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตา เราอยู่ข้างหน้า ใจเราจะกล้าคว้ ภาษาญี่ปุ่นหน่อยนะ
僕らファイ心はもう折れない燃え上がるあの朝日に背中を押されて高く舞い胸が湧き上がる汗と涙と引き換えに手にする夢がここにある。夢がここにある。